สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ เผาต่อนะคะ ข้าวหลามนะคะ กลัวไม่สุกนะคะ FC ก็เอามาอุ่นนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนมันมืดแล้วนะคะ เออ เห็นอยู่ กากสากอยู่เนาะ อ่อนดีแท้เด้นะ วันนี้ก็ซักผ้านะคะ ช่วงเช้า FC นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้ที่ลุงเสือตัดนะคะ แล้วก็มันมีหนวดนะคะ แกงแซ่บเด้อ มันอ่อนนะ ซักผ้านะ FC นะคะ หมุนติ้ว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 นะ วันนี้ก็ช่วงเย็นนะ ก็จะมีงานรำนะคะ ของป้าแต๋นนะคะ ก็ดีใจกับป้าแต๋นด้วยนะคะเนาะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ FC นะคะ นี่แหละค่ะ ที่เพิ่นว่าเนาะ คนเราทำดีก็ต้องได้ดีนะ FC นะคะ ถึงคนจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพิ่นก็มองเห็นนะคะ นะ คนดีนะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะ FC เนาะ นะ ไม่นึกไม่ถึงนะคะ ว่าจะถูกรางวัลนะคะ FC นะคะ เพราะว่าช่องก็ถูกปิดนะคะ FC นะคะ นะ ก็ดีใจกับป้าแต๋นด้วยนะคะ มันมาเอาแหนงหน่อไม้นะ FC ไปไว้แกงนะคะ นะ อีกหน่อยก็รางวัลที่ 1 ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นะ รางวัลที่ 3 มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรางวัลที่ 1 ก็ตามมานะ FC นะ ดีใจนะคะ ป้าแต๋นดีใจนะคะ เราก็ดีใจนะคะ ดีใจกับป้าแต๋นด้วยนะคะ เมื่อคืนก็มาหาปู่หาย่านะคะ ป้าแต๋นนะคะ ก็ซื้อแพมเพิร์ส ซื้อของใช้มาให้ปู่นะคะ แล้วก็เห็นนะ เอาเงินให้ปู่ให้ย่าด้วยนะคะ ป้าสาก็ดูคลิปอยู่เนาะ เมื่อคืน ก็ไปซื้อของที่ตลาดโต้รุ่งนะคะ นะ ก็แวะมาหาปู่กับย่านะ ดีใจด้วยนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ไฟไหม้เนาะ มันก็แตกขึ้นมาใหม่นะ FC ยอดอ่อนนะคะ เราไปปอกแล้วก็ทุบๆ นะ เพราะว่ามันเป็นหนวดนะ มันต้องทุบเอานะ FC โอ้ หลายเหมือนกันนะ FC เยอะเหมือนกันนะคะ โอ้ย มด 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 มดกัด มดกัด มดกัดแต่เช้าเลย <coughs> เดี๋ยวเราไปเอาฝั่งโน้นกันนะ ตะกร้าก็รอด <laughs> ตะกร้ารูใหญ่นะ FC ลอดออก นี่ค่ะ ก็ตัดออกเนาะ เดี๋ยวจะว่างๆ เนาะ มีเงินก็จะซื้อเสามาให้ลุงเสือทำรั้วนะคะ ข้างด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เขตเนาะ โน่นหลักรั้วนะคะ หลักรั้วก็จะอยู่แนวนี้นะคะ ตรงกอไผ่พอดีนะคะ FC เอ้ย หนวดหน่อไม้ หนวดหน่อไม้ โอ้ ลักหน่อไม้ อู้ หน่อไม้ไฟไหม้ อ่อนดี กะต่ากะฮูห้าวยัง ใส่หน่อไม้ไปกะลอดออก
ฮูยังใหญ่ ฮูยังใหญ่
ฮูกะต่า เออ
ใส่หน่อไม้ได้เอาสูง
จัก แล้วแต่มันสิหักแล้วมัน
เบิดโลด มันได้กระเด็นยำอยู่แล้วล่ะ มันกลืนบ่ได้ดอก มันดึดบ่ได้ แม่นว่ามันกลืนบ่ได้
มันก็ได้ทุบอยู่เลยละ
เออ
พอแกงอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย แกงกินแต่หน่อไม้บ่ เบิ่งแกงยามใดใส่อิหยังต่ออิหยัง
<laughs> หมากอึ มันบ่มีแนวใส่เนาะ เห็ดขมยังอยู่เด้เหรอ
บ่แซ่บ เอาออกกินโลด จืดหลายปีแล้ว
เบ้ย อย่าไปว่าจืดเถาะ
จืด จืด
ขมคือเก่า
เอา ขึ้นมา
อ้าว ออกเบิดล่ะ เดี๋ยว ผลึกเนาะ กะต่านี่ก็ได้ใส่หน่อไม้ก็ยังหลอดออก
โอ้ เอา หนี
นี่
ไป มาใกล้ คนผู้ใหญ่
ห่วย สิเฮ็ดหยัง
หาไม้เพชรข้าง
ข้างมาอึนะ นี่นะ FC เดี๋ยวเราไปปอกนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ถมดินก็มาถึงนี่แล้วนะคะ สูงมากๆ เลยด้านหลังนะ FC นะคะ นี่ก็ถมไปรอบนึงแล้วนะคะ มาถมขึ้นอีกนะคะ โอ้ สูงเหมือนกันนะ 30-40 เซนเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปอกนะคะ เบิ่งข้าวหลามก่อนนะ ก็สุกแล้วนะคะ อุ่นให้มันร้อนเฉยๆ นะคะ ลุงเสือก็จะขนดินต่อนะคะ วันนี้แล้วก็น่าจะให้น้องแหม่มสั่งอิฐมานะ ก็เตรียมก่ออิฐนะคะ ที่จะทำห้องให้ปู่นะ เพราะว่าเทพื้นเสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ผลึกบั้งข้าวหลามพี่น้อง เดี๋ยวป้าสาผ่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับข้าวหลามบั้งใหญ่นะคะ ใหญ่จริงๆ นะ FC ใหญ่มากๆ เลยนะคะ ลุงเสือเอาลงไปให้ย่าสองบั้งนะคะ ก็เหลืออยู่เนาะ พอดีป้าสาเห็นก็เลย โอ้ เอามาเผาข้าวหลามกินนะคะ เพราะว่าเสียดายนะคะ บ้องมันอ่อนนะ ย่าเอาไปเผาให้ปู่นะคะ วันก่อนนะ สองกระบอกนะคะ กระบอกใหญ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะปอกหน่อไม้กันนะคะ FC นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ